สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel พ่อหนูเป็นหมี EP นี้เราจะมาสอนลูกลูกว่ายน้ำกันนะครับ ก็ฟังก่อนนะครับ น้องกัปตันกับน้องอานาเนี่ย ได้เล่นน้ำตั้งแต่เล็กนะครับ ในการเล่นน้ำตั้งแต่เล็กก็จะให้ใส่ปลอกแขน สองคนนี้จะไม่รู้จักห่วงยาง จะไม่รู้จักห่วงยางนะครับนี่เป็นแล้ว ไม่เคยไปเรียนว่ายน้ำเนาะก็เป็นแล้วว่ายน้ำได้อะไรได้นะครับอ๋อเคยไปเรียนอยู่2 ครั้งมั้ง
ไปเรียน10 ครั้งอ่ะได้เรียนแค่สอง
ใช่ไม่สบาย
ที่เหลือเปื่อย
เปื่อยก็เลยอ่ะพ่อสอนเองก็ได้ ครับแล้วก็กัปตันถึงเวลาแล้วตอนนี้กัปตันเริ่มดำน้ำเป็นอ่ะดำน้ำโชว์ก่อน อย่างแรกที่จะสอนให้ลูกว่ายน้ำเป็นนะครับหนึ่งต้องไม่กลัวน้ำเล่นกับเขาไม่ต้องรีบร้อน สอนรู้จักกั้นหายใจ รู้จักก้มอย่างขั้นตอนแรกอ่ะก้ม ก้มแค่นี้ครับครึ่งหัวพอ ขั้นตอนแรกครึ่งหัวพอนะครับครึ่งหัวพอแค่นี้ให้เขาคุ้นเคยกับน้ำไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบเพราะถ้ารีบปุ๊บเด็กจะกลัวน้ำทันที แล้วเราจะสอนยากยิ่งขึ้นนะครับพอก้มหัวได้ปุ๊บขึ้นมาก่อนลูกขึ้นมาก่อน ใจเย็นพอก้มหัวได้ปุ๊บก็ต้องดำทั้งตัวดำทั้งตัวดำให้มิดหัวเลยหนึ่งสองปึ๊บ ดำทั้งตัว เขารู้สึกว่าเขาได้จมเต็มหัวแล้วอย่างนี้ถือว่าเด็กไม่กลัวน้ำแล้วเริ่มโอเคแล้วนะครับ พอน้องไปถึงขั้นตอนนี้ได้แล้ว ต่อมาเราต้องรู้จักเขาพุ่งตัวถีบตัวเล่นเขาจะได้รู้สึกเพิ่มกับน้ำสนุกกับน้ำมากขึ้นตันพุ่งตัวลูกไปฝั่งโน้นไป ถีบตัวหนึ่งสองสามไป อันนี้นะครับ
<laughs> น้ำกระเด็น
ลักษณะนี้เหมือนจะเป็นนะครับ แต่ยังไม่เป็นนะ <laughs> เหมือนจะเป็นแต่ยังไม่เป็นถอดปลอกแขนปุ๊บจมดิ่งใต้ก้นบ่อทันที อันที่สำคัญถ้าขั้นตอนนี้เป็นได้ครับก็ปล่อยค่อนข้างได้แล้วคือการลอยตัวอ้าวดำน้ำแกล้งตายก่อน หนึ่งสองสามลอยเฉยนะให้เขาแกล้งตายให้ได้นี่แหละแกล้งตายได้ อันนี้เพื่อปูพื้นฐานไปสู่การลอยตัวด้านหงายนะครับ ถ้าเขาดำน้ำลักษณะนี้ได้แล้วปุ๊บเนี่ยน้ำแล้ว งั้นเดี๋ยวถอดปลอกแขนโชว์ดำน้ำแกล้งตายก่อนลูก ลองป้าจับไว้ไม่ปล่อยป้าจับไว้ไม่ปล่อยป้าสัญญาเพื่อใจป้า
วันนี้เราจะมาฝึกการลอยตัวแบบหงายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะยอมเปล่าเดี๋ยวกันนะอ่ะมา <laughs> อ่ะงั้นหงายหงายแบบมีห่วงปลอกแขนหงาย
หงายแบบมีปลอกแขนก่อน
หนึ่ง สองสามหายใจลึกหายใจลึกเต็มปอดหายใจเต็มปอดลูก หายใจเต็มปอด ไม่ต้องเกร็งขากางขาหน่อย กางขาปล่อยขาจมไป
กลางไปไหมลูก
ตัวหนักนะครับหายใจเข้าเต็มปอดหายใจเข้าเต็มปอดตัวเหมือนจะลอยหายใจเข้าเต็มปอดแล้วกั้นเอาไว้ครับ ผมหายใจ แล้วเก็บไว้เดี๋ยวดูสังเกตตัวหนูจะลอยขึ้นลอง
ดูเจ้ดิดูเจ้
ลองลูกลองหายใจเต็มปอดปึ๊บ กั้นเอาไว้เห็นไหมตัวลอยเอาปล่อยปล่อยตัวจมปล่อยอากาศออกปล่อยอากาศออก ปล่อยอากาศออกตัวจะจมเห็นไหม กัปตันยังเป็นลักษณะกลัวๆปนกล้านะครับยังหมิ่นเหม่อยู่ ก่อนถ่ายนี่ยอมถอดปลอกแขนแล้วก็ดำน้ำมานะเดี๋ยวขออีกทีนึงทำปลอกแขนดำน้ำความตาจับตลอดเวลาสัญญา ตามให้เป็นสัญญาพยักหน้าปุ๊บปาเอาขึ้นเลยไง พยักหน้าปุ๊บเอาขึ้นเลยสัญญาตามมาที่สัญญาโอเค
น้องบอกอย่างนี้นะ
ต้องให้ลูกไว้ใจนะครับ อย่าแกล้งลูกที่สำคัญอย่าแกล้งลูกอ่ะ จับเหมือนเดิมเจ๊หลบ
แต่เจ๊มานี่แหละจะแกล้งเดี๋ยว
โนห้ามแกล้งน้องนะลูก
หนูไอ้แกล้งแล้ว
ดำความดำความดำความเฉยๆ ดำความพยักหน้า
ป๊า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  ต้องนอน
ลอยตัว
แต่ลอยตัวสิลูกตรงนี้ตื้นมากเลย
โอ้ ลอยเองได้แล้ว
อันนี้สร้างความกล้านะครับ
นี่ไงเราก็อยู่พื้นที่ตื้นไงตื้นมากเลย
โอเคนี่ลอยตัวด้านหงายเราอยู่พื้นที่
เราฝึกกันอยู่ตรงขั้นบันไดเลยลูก
ข้างบันไดเหมือนเดิมลูกเราอยู่พื้นที่ข้างบันได
อ่าเตี้ยๆเลยตันเกิดอะไรขึ้นตันยืนถึงเลยลูก
ฝึกลอยตัวนะครับหนึ่งต้องให้เขารู้สึกปลอดภัยนะครับสองต้องให้เขารู้สึกว่าเติมลมเข้าปอดให้เต็มเป็น หายใจเข้าให้สุด แล้วกั้นเอาไว้นะครับเขาจะรู้ว่าตรงนี้ทำให้เขาลอยได้นะครับอาจารย์นอนตรงนี้ป้าจับคอนะครับป้าจับคอตันปล่อยตูดเลยหายใจเข้าเต็มปอดนอนหายใจเข้าเต็มปอดกั้นเอาไว้กั้นเอาไว้ลูกนะครับ กั้นเอาไว้
อ่ะฝึกใหม่เห็นไหม
ฝึกใหม่เห็นไหมแค่นี้เองลูกฝึกใหม่
ใกล้มากเลยเอาใหม่ ลองใหม่ลองใหม่
แล้ว อีกทีนึงครับเดี๋ยวดูแม่จับ
เลือดออก
หายใจให้เต็มปอดลูกกางแขนกางขาอย่าเกร็งตัวอย่าเกร็งมาจับหัวไว้
เออ
ตัวอย่าเกร็งไม่ต้องบิดจมูกถ้าบิดจมูกเดี๋ยวจะจม กางแขนกางขาไว้ลูกเอ้าป้าจับไว้ไม่ให้จมป้าสัญญา
หนูจะลอยตัวให้ดู
ลักษณะนี้ครับถ้าเขาลอยตัวด้านหน้าได้ฝึกไปเรื่อยๆครับใช้ความอดทนค่อนข้างสูง ถ้าเขาลอยตัวด้านหน้าได้ปุ๊บเขาก็จะเริ่มเอาตัวรอดได้เราก็เริ่มปล่อยได้ละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเล่นน้ำทุกครั้งอย่าทิ้งให้อยู่ตามลำพัง อย่าทิ้งให้อยู่นอกสายตานะครับ
ใช่
เพราะอันตรายมาก
ป้าดูดิ
นู่นไปแล้วตามลำพัง
ปล่อยอยู่ตามลำพัง
<laughs> คนนู้นตามลำพัง
สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับการเป็นพ่อนั้นไม่ยากแต่การเป็นพ่อที่ดีนั้นต้องทำการบ้านนะจ๊ะบ๊ายบาย บ๊ายบายกันบ๊ายบาย